สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันที่สิบหกใช่ไหม ใครเนาะจะเฮงเฮงปังปังเนาะ ดูเห็นเห็นภาพเก่าๆ <laughs> วีวีกับพ่อหน้าตา บ้านเราร้อนดูสิคนโบราณเนาะ ฟังเพลงน้องอุ๋งอิงแล้วเข้ากับชีวิตหลายๆคนนะคะคลื่นมนุษย์ วีวีก็หอบชีวิตมา หอบ หอบฝันหอบฝันมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ <laughs> เพื่อให้ลูกได้ดีความฝัน เพลงนี้มันกินใจมาก ยายโอ่งตั้มหูบอก คุณพ่อแม่ค่ะพ่อแม่ไปอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว ไม่มีใคร ไม่มีใครทำทอผ้าไหมเหมือนแม่เลยทุกวันนี้เนาะ หอบฝันมา ยายองค์เห็นหยางเลี้ยงม่อนสมัยใดเนาะนี่รูปเก่าๆค่ะ สิบ สิบยี่สิบปีสิบกว่าปีรูป คนอีสานเนาะส่วนมาก ถ้าไม่หอบ ถ้าลูกไม่หอบฝันมา มีลูกแค่คุณหมอบอลก็จะไม่จบปริญญาตอนนี้ไปรับปริญญา มีคนเดียวค่ะ คุณหมอบอล แวะมาเยี่ยมร้าน ออนซอนหน่อยนะคะคุณหมอก็เปิดร้านวิวิ เปิดร้านที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ หอบเอาความฝัน มา ที่สวิตเซอร์แลนด์ หอบฝันมาหลังหานเพลงเพลงนี้ได้ใจประชาชน ทั่วโลกนะคะ หอบเอาความฝัน ร้องได้ทุกคนนะคะ สาธุฟ้าประทาน หันเอารถมาสู่ เราคนดีคิดดีทำดีชีวิตเราก็ เอารูปเก่าๆไหมฟังเพลงน้องอุ๋งอิงเราคิดถึงสมัยก่อนไหม ดูสมัยวีวี วีวีก็ตอนนี้ก็ไปเยี่ยมเวลาไป ร้องได้บ่ หอบฝันตอนนี้ฝัน เป็นจริงแล้วตอนนี้ฝันโอ้ย ฝันเป็นจริงแล้วก็จะ เกษียณแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ น้ำน้ำเล่นลำ เพลงนี้ได้ใจของ ได้ใจคนทั่วโลกนะคะ หอบฝันมาสวิต ก็สมใจค่ะถือว่าบุญบารมี มาเจอป้าป้าคนดีๆมาเจอคนดีเขาให้เราเป็นแม่บ้านดูแลชีวิตก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ ดีใจหอบฝัน น้องวิ่งหอบฝันไปหลังหานนะแม่นี่แม่หอบฝันมาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยปื๊ด ป้าสวน Vivi แม่เจ้าปลูกมีความสุขอยู่กับการปลูกดอก ฝนก็ตกตกเนาะ มันนานหอบฝันมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ บางคนก็โชคดีบางคนก็ไม่โชคดีนะคะ นี่แหละชีวิตใช่ไหม